ของโนราน้องโจ้ซองอิงนะบอกว่านะรำผู้นำทีมงานครับราเมกบัตสิ้นนครศรีฝากหลวงรายการอะไรรำสักเล็กน้อยนะแล้วก็ขับบทขับกลอนนะครับ ในช่วงนี้ ว่ารำไม่ต้องมาโนราเมกก็ว่าอ้วนนะ แต่ว่าเรื่องการร่มนะข่มค่ายและตัวนี้ ขึ้นจือหรือจ้านะดาราบ้านตาเรือนะครับ สรีระนี้ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการรำมาดูรา ว่ากับปนานะ โนราแต่ละคนนะครับ ลวดลายการลายรำอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะแตกต่างกันไป แต่จุดประสงค์เดียวกันก็คือรำโนราเพื่อสืบสานและอนุรักษ์
โอแล้วว่าโออาหรือโอเอ แล้วว่าโออาหรือโอเอโอรักโองาม โองามเอ้ยงามเอ้ย แล้วพอเสร็จจากการรำ อเมฆมายืนนำสนอง พี่น้องยืนนำสนอง โนราก็รำกันมากแล้วพี่น้องเออนะ ถึงโนรารำดีๆ เพนี่ไม่ว่าจะเป็นลูกโจ้ ลูกน้องๆ รำจุด ถึงชาติไม่พักรำไหม แลกันเอื้อนแล้วแลรำ แลขับบทขับกลอนต่อเดียว ขับมุตโต ชมพ่อแม่พี่น้องหน้าโรงต่อเดียวนะ ยับกันเข้าให้แก แลกันให้ไกลๆ พี่น้อง ถึงรูปไม่ไกลตรวยแต่กันใช้ได้แหละ ปิดตาฟังเสียงเอานะคะ นั่งกันให้นานๆ โอกาสดีได้กลับมาลาวปีนี้ ปีที่แล้วปีก่อนนู้นก็พาไปไหว้ในรูนู้น ไม่ใช่สักมนุษย์หนึ่งมาเลย <laughs> โอกาสดีพี่น้องครับ มานั่งแลโนรากัน ฟังบทฟังกลอนพี่น้องเออนะ อากาศเย็นๆ นะครับ พอเสร็จจากรำนาบำเรอเสนอสนอง ฝากพี่น้องผู้ที่นั่งถ้วนทั้งหลาย ชายลูกเมฆจะเสกสรรหรือแกล้งบรรยาย เห็นหญิงชายหลายคน พี่น้องยังสนใจ เพราะทุกวันมันหมุนเวียนนะเปลี่ยนแปรผัน เริ่มสร้างสรรค์เสริมสร้างทางสมัย แรกแต่ก่อนจะส่งข่าวจริงไหมแม่เอ๋ย นะในคราวใด จะต้องไปถึงบ้าน ยานข้ามา หรือตอนนั้นชายจารึก เอาน้ำหมึกเขียนนะ นะแม่นะ หรือตอนนั้นชายจารึก หน้าน้ำหมึกเขียน ดูแนบเนียนเป็นจดหมาย เรียกว่าลายเลขา แล้วผู้ใดที่จะรับหนังหรือรับโนรา ใช้ระยะติดตามไม่น้อยกว่า 3 วัน แล้วปัจจุบันมีฮัลโหล อ๋อ จริงไหมพี่สาวเอ้ย แต่ปัจจุบันมีฮัลโหล เขาใช้โทรศัพท์ สื่อส่งรับทันเจย ตั้งแต่ไกลไม่ทันกัน ตัวเจ้าเข้ามารำหน้าค่ำกะทัน เพราะทุกวันมันหมุนเวียน เปลี่ยนไปตามยุค แต่ศิลปินทันสมัยเดี๋ยวนี้นะแม่นะ พี่สาวเออนะไปเหลือเหตุ บางเจ้าภาพสังเกตติดต่อทางเฟซบุ๊ก เขายกเอาศิลป์ตะวันตกเข้ามาปลอบปลุก เหมือนไฟลุกไหม้กิน แม่เอ๋ยศิลป์ชาตรี แล้วได้เวลาของเมฆน้อง อ๋อ ในตอนนี้เล่าอย่าเด้อ แล้วได้เวลาของเมฆน้องนาออกร้องขับ ตามตำรับของนักกลอนชาวนครศรี แล้วองค์พระรัตนตรัยกลับไปอีกที โอ้องค์พระรัตนตรัยนะกลับไปอีกที หลังจากนี้จะประกาศไหว้พระธาตุยอดทอง โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเชื้อเมือง จตุคาม รามเทพในเขตจังหวัด ให้พิพัฒน์สตา อย่าเด้ออย่าเศร้าหมอง ถัดแต่นั้นผมจะไหว้โดยประกาศร้อง ท้าวเทวาทั้งพ้องมาคุมอันตราย แล้วทั้งครูหมอนาโนราสามควายที่ควายนะพี่น้อง ผมประกาศยก แล้วอย่าให้ตกมาจุนเจือพ่อเอ่ยในเจือสายในเจือสาย ในที่นี้จะเคารพ ด้วยความเคารพเชิญพบเพื่อนใจ เฮ้เพื่อนไม่พักรำไร ออกมาว่าบท
แล้วไม่พักรำหน้าทำตาแล้วออกมาปาร์ตี้ ในช่วงนี้พบหน้าก่อนสิพี่น้องเอ๋ยมายืนควักกลอนสดแม่นะ
ขอเสียงปรบมือให้ลูกป๊อปตีพี่น้องครับ แหมว่า
คนมากันนะ แต่ว่าคือเขานั่งประปราย
ประปราย หนูยอมนี่ยอมมาแล้ว
แต่ว่าคนยังมากอยู่
มาก มากัน
เพราะว่าปกติถ้าเรารำทุ่งตลาดนี่เราจะไม่มีคนเลย แต่ว่าคนนี้มีคน
นี่ถือว่าเป็นสิ่งใหม่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครบ 100 ปีครับ เป็นครั้งแรกของเราด้วย
ครบ
จริงๆเราจะรำแค่ปลานกยูงปลานู้นนู่นเลยตรงนู้นแต่อันนี้เขาพามารำเวทีกลาง
ปีก่อนนู้นก็ไปรำกรุงเรื่อยพ่อเพ้อ
ไอ้จับเสื้อจับกวนไป มันนกฮูกมันเลย นะคะแต่ว่าตรงนี้ฟังบทฟังกลอนกันก่อนนะคะสักเล็กสักหน่อย
นี่เรารายิ่งเลยนี่
รายิ่งราใจมากกันเป๊ะ
ยิ่งมั่งใจมั่งกระจำนะ
มัน
อ๋อนี่ทั้งสองนานาโรเข้ามาโตบด แต่ยังไม่หมดนาโร ปอบ จะเรียกโจน้องชาย
แล้วเรียกเข้ามาขับมุดโตเรียกน้องโจซองอิง เพราะรักจริงของจริงควักใจยิ่งไปตั้งหลาย
อย่างช่วยเลยพ่อเพิ่งปี
กูอยากอยู่ห้ามไปแล้ว
เ
อ็ดดูพลังงานเรื่องเสียง
ใจอ่ะ
ขึ้นได้ไม่รอดเปิดเติมก็เติมเลย
เดี๋ยวกูเอาข้าวมาอีกกูขี้กันตื้อ เวทีใหญ่ดิกูเดินให้มา
ไม่เปลื้มไม่ได้ทำเปลื้มเราใจเวทีไอ้คุมหน่อย
เอาข้าวไม่ให้ปีที่น้องข้าวไม่
ตบมือให้ลูกโลกที่ลาวพี่น้องครับ
และขึ้นแรกก็โน่นางงามนครศรีและขึ้นเทปบุตร
ตึงเนี่ย
คืนนี้โจตีดาจ้างกัน
มึงกับกูบ่ได้สู้กันโจ
เปิดเวทีด้วยดีเจติ๊กแล้ว
ไอ้บาลานไอ้บาลานยืนบาลาน
เพราะพี่น้องยังสมัครยังรักกอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะน้อง
แม่ อันตาโลวันนี้ก็ไปจูบแล้ว
เอ้า เดี๋ยวบอกก็ได้
ทั้งสามคนพี่น้อง แม่ช่วยเชียร์ พ่อช่วยเชียร์อย่า อย่าเสียหาย ช่วยพบ
ในจากนี้ชมความงามกะทั้งสามชาย นี่ออกรำไรควักพี่น้องยาย ที่มองมา
ไอ้โจ้ยับรังกินซะ
ใจอะ
ควายกว้างวางจังได้วะ
ดุมมีตูได้ตาเราไหมนี่
ดุมเปรตเลยจุดโนรามีดุมกันเลย ก้าวมาเลย
ก็ตูดเลย
กูไม่บอกว่า ก็ขอบคุณเจ้าตุงตลาดหยาดหยาดหน้าเวทีนะแม่นะ
ไหว้แต่พี่ หน้าเวทีหนู
ก็ขอบคุณเจ้าตุงตลาดหยาดหยาดหน้าเวทีเจ้านครศรีแม่มานังมาควังเถิดนา อย่างแค่ไหนมาเชียงในกับว่าแค่ไหนได้ตบมือเป็นกำลังใจสักครั้งก่อนสิคะ เคยตบมือให้ตูกรวยไอ้ตูกรวยวันที่16นี่ให้รวยทุกคนเลยนะ
ไอ้ตูกต่อตรงป๊อบ
ไอ้ตูกต่อตรง คนไหนแม่ตอไปเชียร์จวนนะอย่าโต๊ะมันนะ
จริง บ้าเลยเหมือนกัน เดือน10ตุงตาลาดปีน้อง แล้วเห็นญาติญาติมา
เอาแต่น้อง
อะไร2 โมงแหละ2 โมงแหละครับจังหวะ
2 โมงแล้วนะอันนี้เป็นจังหวะโมงสองหน่วยนะ
โมงร่องหน่วย
แต่ละหน่วยของวงนะ
อ๋อบาน ยังร่องหน่วยโมงหนูรา
ตีหรือหลายหน่วย
เดือน10ตุงตาลาดแล้วเอ็นญาติญาติมา แล้ววงซาพี่น้องมาไล่เองปอบ เขายังคล้องเจย
แล้ว20 วัน 20 คืนพี่น้อง แลกกันง่ายชื่นจ
ให้ชื่นใจ
ให้จืนจาม
ำแล้วทั้งร้องทั้งรำก็จัดมาชุดใหญ่ พี่น้องก็จัดมาชุดใหญ่
9 ตุลาแล้วเข้ามาด้วยใจควักมิดควักไม่กับญาติเยยทุกคน
แล้วตักน้องร้องเบาเบาพี่น้อง กะเศร้าเศร้าข่าวตามาแลลองแล้วไงพอไอ้พองคน
ใจไม่รู้
จ่อยมึง
ใจ
เอาใช่เลย
ต่อของกูจ่อยแล้ว
ฮะ
มึงต่อของกูจ่อยแล้ว
กูต้าวันได้บอกคนเหรอวะเอาปลา
อ๋อเพราะน้องน้องเบาเบาสวยรุ่นเมฆก็มากันหลายคน
เอาหนูนั่นเลมากันหลายคน
อยากชมอยากยนเมฆควายดนตรี แต่เวทีกลางสว่างแลตาเจ้า เห็นแล้วก็สวัยโดรารงใหญ่ปลอมควายแสงสี
ร้อยหนักหน้าเขามีชาตรีคำคืนนี้มีชาตรีกมารำผู้ว่าก็ไม่คดไม่โกงหนังไม่โกงพี่นา พี่เจ้ายกขยงมาเวทีเต้าตำ
แล้วก่อนชมดนตรีน้องบ่าว
ใจไม่รู้
เราโนรามารำ
มันแล้วมารำมารำ
มัน
ฝากน้ำคำแม่เอ่ยควักสำนวน
โอ้ด้วยจิตใจสมัครพี่สาว ชาวนาครรักแท้อดซามานั่งแลคืนนี้ยายไม่ให้ผมรำแต่สวน
ควันควันกองกวากมามากพอควร ตั้งคุณแม่มานั่งแลไม่ไปทั้งพ่อทั้งน้องที่มามองข้างหน้าก็ทั้งลุงทั้งป้าอย่าแก้ไปเลย
เพราะถือว่าน้ำจิต ปอบหน่อย
โอ้
โจ
โอ้
ก็มิดไม่ยอมรวยได้ปะ
มึงเรียกกับกูครับเลย
แล้วก็เรียก
อันเดิมต้องการนะ
การเลยกูเรา
อ๋อนี่ถือว่าน้ำจิตนี่แหละของมิตรใหม่ขอบคุณกลับน้ำใจ พี่น้อง เหมือนมาเลยรางวัล
ให้มาทุ่งตลาดทุกปีเมฆจัดสะอาดนักหน้า พอมาถึงได้ทาชิงชาสวรรค์
ก้องเล่นก็ไม่น้อยเลยแต่พบหน่อย มันชาดร้อยเสียกราน
เสยละน้องจะร้อยเสียกลา
จัดร้อยเสียกลาน
ให้มาคืนนี้น้องเจ้าไม่รีรอ ร้อยลาวต่อเดียวไม่ไปในเรื่องโนราไว้ไปเล่นรถไว้ฮอกันเลย
ไปตา ไม่ขึ้นเลยมึงอะอยู่เกินเลย
เห็นเด็กว่าร้อยจังรถควายโอโจ
ร้อยพี่ป๊อบมือ
แต่ปีเมฆหนังไม่พอนี่น้อง
ไม่ใช่หนังไม่พอไอ้พ่อ
ใครอะ
หนังไม่จู
รถไฟโอมันพอหมอพอควร
ปลองานดีได้ พ่อ
ใส่เรา
ต้องขอบตั้งขอบคุณ พ่อ ตั้งผู้จัดการ
ไหวพี่ที่ฐานผู้จัดการ
ไล่ไล่ทานกาไม่เยยส่วนคว้าคารมจะชมไม่พอสมควร เพราะเวลาด่วนตอนนี้มันจวนมาผู้ว่าราชการจังหวัดเมฆ เรายกงัดย่อไว้รักษาสิ้นตายเอาไว้ได้แน่นา
ไอ้ทางรถจะรุงมีนั่งลุงโนราเขาจัดมาให้วงซาได้ชม
ทั้งเพลงบอกแรกเดียวกะทอกร้อย
ร้อยบาเอแรกเดียวถอกร้อย
ยังโนราไม่ต้อยแม่หนังคอยพ่อส้ม
มาเถิดแม่มาเลมาชม ผมมาคว้าคารมคืนนี้พอสมใจ ญาติหน่อยเอ้ยที่ตั้งใจมา
ใส่เมฆ ตั้งใจมา
และเชิญเถิดหนังตาแม่เอ้ยอย่าไปไหน
อยู่ดีมีสุขทุกคนและแม่และทานยาได้ทุกใจ นึกไรได้นั่นเหมือนตีปันนา
อ๋อถ้าแม่นึกแก้วตูนัว แล้วก็ให้แก้วก็ให้เงินทองยาวเย่เต็มพระเกหา
กล่าวโกรธโยจ ขอพรพระคุ้มครองกายา ให้วงศาโชคดี
แล้วให้สมค่าสมปรารถนา ให้มั่งคั่งโภคาทุกคนแม่นะ เป็นมหาเศรษฐ
ไม่ยาบยาบไม่ลาบมีเงินมี
ี
นับแต่นี้ให้โชคดีต่อไป
กาดหลวงปู่ทวดอยู่วัดช้างให้ กาดพ่อท่านคลายไปช่วยสาดผ่อนใส
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาอำนวย และตาโดมาช่วยอวยพรชัย ลาภน้อยลาภใหญ่ ลาภน้อยลาภใหญ่ ให้ไหลมาเทมา
ขอพรพุทธาสิงมาสู่มาสิง พี่น้องเอ๋ยมีวาสนา
ออกการรักเมืองทรงเมืองและผู้ที่เรื่องวิชา คุ้มกันรักษาง่ายแคล้วคลาดปลอดภัย
จตุคาม รามเทพ เหล่าปอบที่รักษาเขตกัน
เสยลาเมฆเอ้ย
พี่น้องทั้งนั้นให้ยิ้มยองผ่องใส ทุกคนแม่เออ ให้ยิ้มยองผ่องใส
ขับหมากลากช้ากลัวมันจะบาปไป ต่อเดียวทำบทแล้วเสียงให้งดให้งาม
เพราะแม่เพราะพ่อยังนั่งคอยตา
ด้วยความเมตตากับโนราทั้งสาม
ต่อเดียวคอยทำบท และถ้าแม่กันพอให้งดงาม
งดงาม งดงาม
ก่อนคิวครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งจะมา
ทำหน้าที่กันให้ปีอกอก โนราเสร็จแล้วเวียนคลองให้ร้อยแล้วเบาหน้า
ว่าไปนานไม่ตรึกและดึกเวลากับเสภาเปลี่ยนบท เอ้ย งดงาม
โอ้ โอ้ แล้วว่า โอ้ โอ้ รักเรื่อง โอ้ย ว่างามไม่งามก็ตามใจมันแหละแม่ แต่ให้พ่อกับแม่ยอ ว่าลูกเมฆลูกป๊อบลูกโจ้แล้วมันยังงาม โอ้ รำคืนนี้ห้ามว่าเพื่อนแล้วแหละแม่เอ้ย
กาต้านมาเป็น
มันงามแล้ว
แอม ขอบคุณเสียงตบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวหมดนะกะ ลิงตื่นเลย ตบมือดังนักแรง
บ้าเหมือนกัน
ดังนัก